สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านคณะกรรมการ แขกผู้มีเกียรติ และผู้นำทางวิชาชีพครูทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวสิรินุชใจเอื้อ นักศึกษาปริญญาโทระดับชั้นปีที่หนึ่ง สาขาการบริหารการศึกษา วันนี้อยากเชิญชวนทุกท่านมาพูดคุยกันในหัวข้อ การศึกษากับการพัฒนาจิตใจค่ะ เป็นครูใช่ไหม เราฝากเด็กๆด้วยนะ ช่วยสอนให้เขาเป็นคนดี พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้า ในคราวเสด็จประพาสเหนือครั้งแรก เชื่อว่าหลายๆท่านในที่นี้น่าจะเคยได้ยินนะคะ คำพูดดังกล่าวนี้เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงเน้นเกี่ยวกับการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี ซึ่งคนที่มีส่วนในการพัฒนาเด็กให้เป็นคนดีนั้นก็คือครูค่ะ เพราะครูคือผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับนักเรียนมากที่สุดค่ะ และดิฉันเชื่อว่าในการพัฒนาเด็กให้เป็นคนดีนั้น เริ่มต้นจากการมีจิตใจที่ดีค่ะ หากนักเรียนมีจิตใจที่ดีแล้ว ย่อมส่งผลให้เกิดคำพูดที่ดี และการกระทำที่ดีตามมาค่ะ ทุกวันนี้สังคมของเรามีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายค่ะ ทุกหน่วยงานทุกองค์กรล้วนต้องการคนที่มีความสามารถ มีความถนัดในด้านต่างๆ ซึ่งในโรงเรียนก็เช่นกันค่ะ ในโรงเรียนนั้นล้วนต้องการเด็กที่เก่ง เด็กที่เป็นหัวกะทิ ในทุกการแข่งขันเราย่อมเห็นว่าเด็กที่เป็นหัวกะทินั้นล้วนได้รับการคัดเลือกในการแข่งขันค่ะ แต่ในห้องเรียนมีเพียงเด็กที่เก่งอย่างเดียวเหรอคะ ดิฉันคิดว่าไม่ ในห้องเรียนล้วนประกอบไปด้วยเด็กที่มีความหลากหลายค่ะ มีทั้งเด็กเก่ง เด็กกลาง เด็กอ่อน แต่ถามว่านักเรียนเหล่านั้นไม่มีความสำคัญเหรอคะ ดิฉันคิดว่าไม่ค่ะ ในห้องเรียนล้วนมีความสำคัญเท่าเทียมกัน นักเรียนทุกคนอาจจะไม่ได้ถนัดในด้านใดด้านหนึ่ง แต่เขาก็มีความถนัดในด้านที่ตนเองมีค่ะ ซึ่งด้านต่างๆเหล่านั้นคนเป็นครูก็ไม่ควรมองข้ามค่ะ และการศึกษาก็ไม่ได้จัดไว้ให้กับผู้เรียนคนใดคนหนึ่งเพียงคนเดียว แต่การศึกษาจัดให้กับผู้เรียนทุกคนค่ะ ซึ่งสำหรับเด็กที่เก่งดิฉันคิดว่าเราควรส่งเสริมพัฒนาเขาให้ได้รับการแข่งขันต่างๆอย่างเต็มที่เพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ให้กับเขาค่ะ แต่เด็กที่อาจจะไม่เก่งมากนัก แต่ก็พร้อมที่จะพัฒนา ดิฉันคิดว่าเขาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสังคมให้เกิดการพัฒนาได้ เช่น หากเขาไปเป็นนักการเมือง เขาก็อาจจะกลับมาบริหารบ้านเมืองของตนให้เกิดความเจริญก้าวหน้าได้ หรือเขาเป็นนักกีฬา เราก็ควรสนับสนุนเขาในด้านกีฬาอย่างเต็มที่ และถ้าเขาไปเป็นแม่ค้า ซึ่งการค้าขายออนไลน์ช่วงนี้กำลังบูมมาก ดังนั้นเขาอาจจะเป็นแม่ค้าที่มีความซื่อสัตย์ ถ้าเราปลูกฝังความดีให้กับเขา เขาก็จะเป็นแม่ค้าที่มีความซื่อสัตย์ แล้วไม่โกงลูกค้า แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ค่ะ ซึ่งหากเขาไม่ใช่คนดีแล้ว เราในฐานะครู หากเติบโตขึ้นไป เราอาจจะรู้สึกเสียใจได้ภายหลัง ดิฉันจึงขอหยิบยกเรื่องเล่าของพระววชิระเมธีค่ะ ท่านได้เล่าว่าเมื่อครั้งหนึ่ง ท่านได้เคยเข้าไปเทศในเรือนจำให้กับนักโทษ เมื่อท่านเทศจบมีนักโทษชายรายหนึ่ง เดินมาแล้วก็ร้องไห้บอกกับท่านว่า หากก่อนหน้านี้เขามีโอกาสได้รับฟังคำสอน ปัจจุบันเขาคงไม่ได้มาอยู่ในคุกในฐานะนักโทษประหาร ซึ่งเมื่อพูดจบน้ำตาก็ไหลลงมาค่ะ ซึ่งท่านได้บอกว่า หากเราเป็นครูเราควรหยิบยื่นโอกาสในการที่จะให้บุคคลหนึ่งสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ เช่น บุคคลนั้นอาจจะไม่ได้รับคำสอนจากใครเลย แต่ในฐานะครูค่ะ เราควรมอบโอกาสนั้นให้กับ นักเรียนของเราค่ะ ซึ่งพอเราลองมองย้อนกลับมาที่ตัวเอง ทุกวันนี้แล้วถามตนเองว่า แล้วเราล่ะ ตอนนี้เราพัฒนาผู้เรียนให้มีจิตใจที่ดีแล้วหรือยัง ซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะ พ่อแม่ผู้ปกครองอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับนักเรียนอย่างเต็มที่ เนื่องจากมีภาระงานต่างๆมากมาย แต่ว่าเราผู้เป็นครู คนที่อยู่ใกล้ชิดกับนักเรียนมากที่สุด เราจึงควรพัฒนาและหล่อหลอมจิตใจให้เขาตั้งแต่เขายังเป็นเด็กค่ะ เพื่อที่เติบโตขึ้นไป เขาจะได้เป็นคนดี และเราจะได้ไม่รู้สึกเสียใจภายหลัง ดั่งคำพูดของพระพุทธทาสภิกขุค่ะ ที่ว่าคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง ดิฉันเชื่อว่าหากเราหล่อหลอมผู้เรียนให้เป็นคนดี มีจิตใจที่ดีแล้ว เมื่อเขาเติบโตขึ้นไปเป็นคนดีในสังคม เขาย่อมช่วยจรรโลงสังคมให้ดีขึ้น และมีส่วนช่วยในการพัฒนาสังคมค่ะ และสังคมที่มีแต่คนดีนั้น ย่อมน่าอยู่ และทำให้เมื่อเราย้อนกลับมาในตัวเราเอง เราย่อมภูมิใจค่ะ ที่ได้ส่งเสริมให้คนดีออกสู่สังคมค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ